โลโล test test หนึ่งสองสามเช็คไมโครโฟน yo อ่าเปิดตัวอย่างกับแรปเปอร์เลยนะครับ มาครับวันนี้ก็อยู่กับผมวันๆของเด็กช่างนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการทำคลิปฉลอง พัน ผู้ติดตามนั่นเองนะครับ เป็นกิจกรรมเล็ก ๆ ที่ผมก็จัดขึ้นมาเพื่อมอบความสุขคืนให้ประชาชนนะครับ <laughs> พูดคำนี้มันคุ้นๆใช่ไหมฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นถือว่าเป็นของขวัญชิ้นวิเศษของผมเลยนะครับ การมีผู้ติดตาม พัน ซับ มันอาจจะไม่ได้วิเศษวิโสอะไรมาก อาจจะไม่ได้แบบเลิศหรูเลิศหรา perfect มาก แต่มันก็ถือว่าเป็นแบบความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมันนะฮะ เพราะว่าผมเองก็ก่อนมาทำช่องวันๆของเด็กช่าง ผมก็เคยทำพวกช่องเกมช่องดนตรีช่องงานช่างมันก็ไม่รุ่งสักช่องนะครับ เสือกมารุ่งเพราะช่องมังงะเนี่ยแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ก็เรียกได้ว่าอ่ะก็เป็น พัน ซับแรกที่ผมเคยได้รับนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการแจกของอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อครั้งที่ผมแจก สามร้อย ซับ ผมก็จะเปลี่ยนกติกามาสักเล็กน้อยสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ขอให้ดูจนจบแล้วกันนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับ ที่ผมได้ทำการแจกในวันนี้นะฮะมาก็มาดูกันที่กฎกติกาแรกกันเลยนะครับ ก็คือนี่ครับกติกาการแจกของนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องทั้งหมดที่จะแจกเนี่ยมีทั้งหมด สาม เรื่องนะครับผมอ่าเรื่องทั้งหมดก็นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีการผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่สลามสุดดอย แล้วก็วันว่างๆของขุนนางสายชิล แล้วก็ Buy Spring นะครับก็จะเป็นบริษัทน้องใหม่ สอง เรื่อง แล้วก็บริษัท Luckpim อีก หนึ่ง เรื่องนะครับ Buy Spring นี้ที่ผมแจกก็เพราะว่าได้ทำการดู spoil ดูรีวิวแล้วก็รู้สึกว่าเฉยๆนะครับก็เลยแจกดีกว่านะฮะก็มีแค่นี้ละเหตุผลนะครับ ก็จะทำการแจกแยกนะครับ ก็คือมี สาม รางวัลก็อย่างเช่นคนนี้ได้ หนึ่ง รางวัลปุ๊บคนนี้ก็ได้อีก หนึ่ง รางวัลคนนี้ได้ หนึ่ง รางวัลนะครับเรียกได้ว่าค่าส่งบานเลยกูนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นการคืนความสุขให้ประชาชน <laughs> นะก็ประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับอภิสิทธิ์นะครับก็จะให้สามารถได้เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่แน่นอนครับว่าก็ขอสงวนสิทธิ์คนที่มี สาม เรื่องนี้นะครับ ก็ขอความซื่อสัตย์กันแบบตรงๆนะครับเนาะก็ผมเชื่อว่าคนในช่องก็น่าจะมีความซื่อสัตย์กันพอสมควรนะครับ ผมเชื่อใจนะเชื่อใจทุกท่านนะครับ แต่ถ้าในกรณีนะครับที่แบบบางเรื่องยังไม่มีก็ขอให้แจ้งในเมนต์นะครับ สมมุติว่าคุณอาจจะมีสองเรื่องนี้แต่ยังไม่มี Buy Spring ก็แจ้งมาด้วยนะครับ ก็จะสามารถร่วมกิจกรรมได้นะครับ แต่เพียงแค่ถ้าสมมุติผมสุ่มได้เรื่องกิจกรรมมือใหม่ก็จะถือว่าสละสิทธิ์ไป แต่ถ้าสมมุติผมสุ่มได้ Buy Spring คุณก็อาจจะได้รับมันอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเรื่องต่างๆ นานานะครับ แล้วข้อที่สองนะครับก็คือนี่คนที่ได้รางวัลผมไปแล้วนะครับ ก็สามารถถ่ายคลิปแกะกล่องได้นะครับ ก็คือสามารถถ่ายได้เลยนะครับ ว่ารีวิวจากช่องของพี่วันๆของเด็กช่างอะไรอย่างนี้ก็ตามสบายนะครับ แต่ผมรบกวนนิดหนึ่งนะครับ ก็คือปิดที่อยู่ให้ผมด้วย เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ ก็เลยอยากขอความร่วมมือตรงส่วนนี้นะครับอ่าก็เป็นว่ามีตามนี้นะครับอ่าส่วนเรื่องวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าวันๆของเด็กช่างแจกของนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่ผมทำแจก สามร้อย ซับนั่นเองนะครับ ก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับอ่ะสิ่งที่มันจะเปลี่ยนก็ตรงนี้นะครับผมอ่ากติกาสำคัญเลยก็คือ ผมจะมีคำถามข้อย่อยทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ก็ข้อที่อยากให้จะเขียนกันนะครับ ก็คือเขียนให้ครบ จะเขียนยาวเขียนสั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็อยากให้เขียนยาวๆแหละอยากอ่านนะครับ ผมชอบอ่านมากๆนะครับอ่าข้อที่หนึ่งนะครับก็คือรู้จักช่องผมได้ยังไงจากช่องทางไหนนะครับอ่าก็สมมุติว่า ผมรู้จักพี่มาจาก Shopee ครับรู้จักผมมาจาก Facebook รู้จักมาจากหน้าฟีดทาง YouTube อะไรอย่างนี้นะครับก็นั่นแหละให้ตอบประมาณนั้นนะครับแล้วก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมากแล้วครับสำหรับข้อที่สองนี่ก็เป็นชอบคลิปไหนมากที่สุดในช่องวันๆของเด็กช่างพร้อมเหตุผลนะครับสมมุติว่าชอบผมทำคลิปทัวร์ห้องห้าร้อยซับเพราะชอบดูครับเพลินๆอะไรอย่างนี้ก็เขียนเหตุผลตามสุดวิสัยของแต่ละท่านไปนะครับผมอ่ะข้อที่สามอันนี้ก็เป็นข้อของผู้คุณแล้วนะครับก็คือไม่ได้ถามเกี่ยวกับตัวผมแล้วนะครับว่า คุณชอบมังงะหรืออนิเมะเรื่องไหนเป็นพิเศษพร้อมเหตุผลนะครับก็สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งเรื่องนะครับสมมุติว่าคุณชอบเรื่องเชนซอแมนหรือชอบพวกมหาเวทผนึกมารเพราะอะไรเพราะว่ามันสนุกเพราะว่าแนวที่ผมไม่เคยอ่านอะไรอย่างนี้ก็ตอบตามความต้องการได้เลยนะครับอ่าสำหรับข้อที่สี่นี่ก็จะเป็นชอบตัวละครไหนในโลกมังงะหรืออนิเมะมากที่สุดพร้อมเหตุผลนะครับแล้วก็สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งตัวแน่นอนนะฮะก็อย่างเช่นชอบอาจารย์โกโจอาจารย์คาคาชิครับชอบนารูโตะชอบวันพีซอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับก็ขอให้ตอบครบสี่ข้อก็สามารถร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับรางวัลได้แล้วนะครับผมสำหรับการจัดส่งนะครับผมก็จะทำการจัดส่งให้ฟรีๆนะครับก็นอนตีพุงรอรับที่บ้านสบายๆนะครับไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวนะครับผมออกให้เองนะครับนี่วันๆของเด็กช่างสายเปย์ของแท้นะครับ <laughs> นะครับอ่าผมเมื่อได้ผู้โชคดีเนี่ยก็จะทำการขอชื่อเฟซแล้วขอที่อยู่ในการจัดส่งไปนะครับหรือจะทำการทิ้งชื่อเฟซไว้ใต้เม้นต์เลยก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ไม่ต้องไปลำบากหาทิ้งลิงก์อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันรกนะครับ มาแต่ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็ขออนุญาตให้แจ้งที่อยู่ตาม ไลน์ หรือตาม Twitter ของผมนะครับก็แล้วก็ลบเม้นไปอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าผมก็เข้าใจนะครับว่าบางคนเขายังไม่อยากเปิดเผยหน้าตายังไม่อยากเปิดเผยตัวตนอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะเก็บเป็นความลับกันแค่สองคนนะครับผมกับคนผู้โชคดีเท่านั้นนะครับอ่าไม่มีการป่าวประกาศแน่นอนนะครับขอให้เชื่อใจนะ แล้วก็ นี่นะครับจะประกาศผลโดยการสุ่มคอมเมนต์นะครับพร้อมกับคลิปหลักฐานในการสุ่มนะฮะก็ผมได้เคยทำไปในคลิปสามร้อยซับแล้วว่ามันจะเป็นยังไงก็นั่นแหละตามไปดูได้นะครับว่าผมจะสุ่มแบบไหนนะฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับหมดเขตนะครับก็จะเป็นหมดเขตยี่สิบสิงหาคมนี้นะครับพร้อมสุ่มวันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผมต้องเลื่อนให้การหมดเขตเนี่ยมันไปไกลๆหน่อยนั่นก็เพราะว่าผมยังไม่ค่อยว่างนะครับไอ้ช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็เลยทำให้อ่ะช่วงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ผมว่างพอดีก็เลยอ่ะทำให้ส่งในวันนั้นหรือก็ส่งในวันถัดไปได้เลยนะครับในกรณีที่ผมได้ที่อยู่หรือได้อะไรมาแล้วนะฮะอ่ะแน่นอนครับว่าเวลาส่งเนี่ยอาจจะมีคลาดเคลื่อนนะครับอาจจะเป็นส่งให้ในวันนั้นที่สุ่มเสร็จหรือว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรืออาจจะเป็นเมื่อรืนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ของตัวผมในณเวลานั้นนะครับอ่ะส่วนใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับมันจะมีกิจกรรมอีกทีก็ตอนผู้ติดตามครบ สามพัน ซับนะครับถ้าครบปุ๊บผมก็จะมาแจกอีกเช่นเคยนะครับเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามกันมากนะครับที่ทำให้ช่องเล็กๆแบบผมได้เติบโตขึ้นมานะครับจนมาถึง หนึ่งพัน ซับนะครับความรู้สึกของผมเองก็ไม่รู้จะบรรยายแบบไหนดีนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับนะพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้นะ มันมาถึง หนึ่งพัน ซับได้ยังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับขนาดผมแบบเออได้มีคนขนานนามว่าผมเป็นเทพเจ้าป้ายยาอย่างนี้ยังมีคนมาติดตามผมอยู่ <laughs> กลายเป็นว่ากิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูกันจนจบนะครับก็รอลุ้นรับรางวัลกันนะครับสำหรับเรื่องของการทำคลิปทัวร์ห้อง วี สอง นะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่อแล้วก็รอ render นะครับซึ่งแน่นอนว่าไฟล์ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมได้ทำการถ่ายเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับคือถ่ายให้แบบคนดูได้ดูแบบจุใจอิ่มหนำสำราญกันเลยนะครับก็เลยทำให้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการ render อะไรอย่างนี้นิดนึงนะฮะก็เป็นว่าก็ขอให้รอกันต่อไปนะครับแต่ทำแน่นอนนะครับมันคือไม่ได้ผิดสัญญาไม่ได้อะไรนะครับแต่ขอแค่รอแค่นั้นนะฮะก็อดทนกันนะฮะ <laughs> ว่าเจอกันอีกทีนะครับตอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตอนสุ่มกิจกรรมนั่นเองนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะก็มารุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันๆของเด็กช่างก็ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าที่จะเป็นรีวิวเรื่องอะไรก็ติดตามในแถบโพสต์ชุมชนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
きっと消えない、今日は言えない、元通りにはもうできない、あの頃に隠した本物はどこ、怒ってくれない、笑ってくれない、思ってもただ募ってしまうだけ。難しい匂いとこの歌が残る。